ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกท่านจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ผมเข้าไปนั่งในหัวใจของท่าน ในตับไตของท่านในลำไส้ใหญ่ของท่านขอบคุณจริงๆจากใจเลยครับว่า ท่านไม่ดูแลร่างกายกันเลย มันจะได้
Get out ออกไป เราไม่เอานาย ไอ้มะเร็งร้าย ออกไป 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 ไป Get out ออกไป Get out ไปเลยไปไปไกล Get out ออกไป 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 Get out ออกไป
การรับประทานผักและผลไม้สีเหลือง สีส้ม ซึ่งมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เป็นประจำ ช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆได้นะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
กลุ่มอนุรักษ์โลมาร่วมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชาวบ้านจัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้โลมาที่เสียชีวิตครั้งที่ห้า พบซากโลมาเสียชีวิตเกยตื้นหาดเขาล้านเป็นตัวที่เจ็ดกลุ่มอนุรักษ์วอนหน่วยงานดูแลก่อนสูญพันธุ์ ปิยะเครือวันเป็นซูเปอร์สตั๊บให้กับตราด เอฟ ซี เมืองโบกทำประตูช่วงทดเวลาบาดเจ็บตามตีเสมอสองประตูต่อสองแม้จะเหลือสิบคนบุกแบ่งแต้มศึกยามาฮ่าลีกวัน โค้ชเกี้ยงชื่นชมสปิริตนักเตะตราด เอฟ ซี ส่วนโค้ชเชียงใหม่ไม่มาแถลงข่าว กลุ่มอนุรักษ์โลมาร่วมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชาวบ้านจัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้โลมาที่เสียชีวิตครั้งที่ห้า เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณบ้านสะพานหินหมู่ห้าตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายทัศน์จิตสถาพรประธานกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่ง บ้านสะพานหินหมู่ที่ห้าพร้อมด้วยเครือข่ายอาสาสมัครช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากตำบลแม่รูดองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกลัดพร้อมด้วยชาวบ้านสะพานหินหมู่ห้าได้ร่วมกันจัดพิธีทำบุญให้กับโลมาที่เสียชีวิต โดยพันตำรวจเอกวุฒิชัยอนันต์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดเป็นประธานจุดธูปเทียนในพิธีทำบุญหลังพิธีทำบุญแล้วผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์กุ้งแชบ๊วยจำนวนหนึ่งล้านตัวลงสู่ทะเล โดยได้รับการสนับสนุนพันธุ์กุ้งจากนายสุปรีชาสุขเงินหัวหน้าหน่วยบริการจัดการประมงทะเลเกาะช้างจังหวัดตราด นายทัศน์กล่าวว่าการทำบุญให้กับโลมาทางกลุ่มอนุรักษ์โลมาบ้านสะพานหินและชาวบ้านรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนได้ร่วมกันจัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าแล้วหลังพบโลมาเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีโลมาตายเป็นจำนวนมากกว่า ห้าสิบ ตัวและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยังมีโลมาตายอย่างต่อเนื่องจึงได้คิดทำบุญให้กับโลมาที่บริเวณสุสานที่ฝังซากโลมาบ้านสะพานหินเพื่อเป็นการทำบุญอุทิศให้กับสัตว์ทะเลหายากเช่นโลมาและสัตว์ทะเลหายากชนิดอื่นๆ การที่โลมาเสียชีวิตจำนวนมากและต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และต่อเนื่องมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีโลมากว่า สามร้อย ตัวที่เสียชีวิตในอำเภอคลองใหญ่และตำบลแหลมกัดอำเภอเมืองตราดซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายและน่าตกใจที่โลมาเสียชีวิตในทะเลตราดมากมายเช่นนี้และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มีแนวโน้มเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกแค่เดือนกุมภาพันธ์ยังไม่จบเดือนดีก็ตายไปแล้ว ห้า ตัวรวม สอง เดือนรวม เจ็ด ตัวแล้วซึ่งสาเหตุมาจากเรือลากกู้ที่เข้ามาทำประมงในอ่าวตราดในระยะนี้โดยยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังรวมทั้งยังไม่เคยมีมาตรการใดที่จะคุ้มครองสัตว์ทะเลหายากเหล่านี้ พบซากโลมาเสียชีวิตเกยตื้นหาดเขาล้านเป็นตัวที่เจ็ดกลุ่มอนุรักษ์วอนหน่วยงานดูแลก่อนสูญพันธุ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายกิตภาพศรีแสงขจรประธานเครือข่ายช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากตำบลแม่รูดรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ราชการลุนสภากาชาดไทยเขาล้านว่าพบโลมาเสียชีวิตเกยตื้นบริเวณหาดราชการลุนหมู่สี่ตำบลแม่รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดหลังรับแจ้งนายกิตภาพได้แจ้งประสานไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกจังหวัดระยองให้รับทราบเพื่อทำการเก็บพิสูจน์ซากจากการตรวจสอบพบโลมาตัวดังกล่าวเป็นโลมาอีลาวดีเพศเมียความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรสภาพเน่าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงห้า วันสภาพภายนอกผิวหนังชั้นนอกลอกจนหมดแล้วจนเห็นหนังชั้นในพบคีบหน้าด้านซ้ายหักทำการเก็บตัวอย่างผิวหนังฟันและผ่าพิสูจน์ภายในพบอวัยวะภายในบอบช้ำกว่าปกติซี่โครงด้านซ้ายหักหลายซี่กระเพาะอาหารมีอาหารประเภทปลาส่วนใหญ่เป็นปลาแป้นเต็มกระเพาะหลอดอาหารมีเศษอาหารตกค้างอยู่ลำไส้มีกากอาหารอยู่คาดว่าโลมาเสียชีวิตอย่างฉับพลันขณะกินอาหารอยู่ นายกิตภาพกล่าวว่าการเสียชีวิตของโลมาตัวนี้เป็นตัวที่เจ็ดของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และน่าเป็นห่วงเพราะช่วงนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์พบโลมาเสียชีวิตเกือบทุกวัน ซึ่งตั้งแต่ต้นเดือนมาเสียชีวิต ห้า ตัวแล้ว ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วย
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ปิยะเครือวันเป็นซูเปอร์สตาร์ให้กับตราด เอฟ ซี เมืองบงทำประตูช่วงทดเวลาบาดเจ็บตามตีเสมอ สองประตูต่อสอง แม้จะเหลือ สิบ คนบุกแบ่งแต้มศึกยามาฮ่าลีกวัน พยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟ ซี ได้ลงเล่นเกมเหย้าครั้งแรกในการแข่งขันยามาฮ่าลีกวัน สองพันสิบห้า ที่สนามสมโภช เจ็ดร้อย ปี พบกับช้างขาวเจ้าเกาะตราด เอฟ ซี เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฟอร์มล่าสุดเชียงใหม่ เอฟ ซี บุกไปชนะสงขลายูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทางฝั่งของตราด เอฟ ซี แพ้คาถิ่นต่อภูเก็ต เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเชียงใหม่ เอฟ ซี ชนะ สองประตูต่อหนึ่ง ที่สนามเดียวกันนี้ นาทีที่สามเชียงใหม่ได้ลุ้นครั้งแรกจากฟรีคิกระยะ ยี่สิบห้า หลา ทางฝั่งด้านซ้ายของกรอบเขตโทษรณชัยพงษ์พุทธายิงได้ใกล้เคียงบอลข้ามคานไปนิดเดียว อย่างไรก็ตามเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็มาขึ้นนำในอีกไม่ช้า เมื่อนาทีที่สิบไพรัตน์ริมเกียรติสถาพรได้ซ้ำหน้าประตูระยะหกหลาออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ท้ายเกมครึ่งแรกนะครับได้ฝั่งละหนึ่งประตูโดยนาทีที่ สี่สิบ เป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี ที่หนีไป สองประตูต่อศูนย์จากการเตะมุมฝั่งขวาลาฟาเอลวอนิตันเปิดบอลมาที่จุดนัดพบจรูนศักดิ์สมกองโถมเข้ามาหม่งบอลจมตะข่ายถัดมาไม่ทันไรนาทีที่ สี่สิบสอง ไกกิติอินอุเทนได้โอกาสยิงในเขตโทษตราดไล่มา หนึ่งประตูต่อสองก่อนที่จะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังทีมตราด เอฟ ซี พยายามเปิดเกมบุกเพื่อตีเสมอให้ได้แต่ว่าทีเด็ดยังไม่มีนาทีที่ แปดสิบสอง ภัควัฒน์หัตถาพงศ์ผู้รักษาประตูสำรองถูกใบแดงไล่ออกจากซุ้มมานั่งสำรองหลังจากผู้ช่วยผู้ตัดสินแจ้งว่าถูกขว้างสิ่งของใส่ นอกจากนี้ผู้รักษาประตูสำรองจะโดนไล่ออกแล้วนาทีที่ เก้าสิบ ชัยพรอุตตมรัตน์ยังถูกใบแดงเหลือในสนาม สิบ คนหลังจากทำฟาวล์รณชัยพงพุทธานอกกรอบเขตโทษทำให้ต้องสลับธนพลอุดมลาภตำแหน่งกองหลังไปเป็นผู้รักษาประตูจำเป็นแต่กลับกลายเป็นตราด เอฟ ซี มาได้ประตูตีเสมอช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายเมื่อได้เตะมุมทางด้านซ้ายจังหวะสุดท้ายปิยะเครือวันมงเสียบเสาเปลี่ยนสกอร์เป็น สองประตูต่อสอง ชนิดช็อกกองเชียร์เชียงใหม่ เอฟ ซี ก่อนจะแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน โค้ชเกี้ยงชื่นชมสปิริตนักเตะตราด เอฟ ซี ส่วนโค้ชเชียงใหม่ไม่มาแถลงข่าวหลังจบเกมดาราศักดิ์บุญเกี้ยงโค้ชทีมตราด เอฟ ซี กล่าวกับสื่อมวลชนว่านัดนี้ตั้งเป้าหมายเก็บหนึ่งแต้มกลับบ้านและสามารถทำได้แต่ก็ได้มาอย่างยากเย็นแต่ในที่สุดก็ทำได้ต้องขอขอบคุณนักเตะทุกคนส่วนการเสียสองใบแดงอาจจะต้องปรับการเล่นใหม่ในการพบกับประจวบ เอฟ ซี ที่บ้าน
ครับ
เกมเกมนี้เป็นไงฮะ
เกมวันนี้ก็เป็นเกมที่สนุกสนุกมากๆนะครับ มีหลายรูปแบบหลายรสชาติ นะครับ ก็เครดิตต้องยกให้กับน้องๆนักฟุตบอลนะครับ ที่สู้ไม่ถอยสู้จนนาทีสุดท้ายจริงๆนะครับหนึ่งคะแนนที่ได้นี่ถือว่าล้ำค่า แล้วมันจะเป็นขวัญกำลังใจในเกมต่อๆไปสำหรับ ทีมตราด เอฟ ซี นะครับ ก็ ฟุตบอลก็เป็นอย่างนี้ครับ มันก็มีโอกาสที่จะ แต่แต่ต้องชื่นชมวันนี้น้องๆตราด เอฟ ซี เนี่ยผมชื่นชมมากเลยนะครับ ว่าเขาสู้กันจริงๆ สู้กันจนสุดท้าย สมกับที่เขาจะต้องเดินทางไปและกลับเนี่ย สองพัน กิโล นะครับ เราก็บอกแล้วว่าวันนี้เราจะสู้เต็มที่ให้ให้สมกับที่ ท่านนายก ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดท่านตามมาส่งถึงนครสวรรค์ นะครับ เราเราสู้กันเต็มที่จริงๆนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยครับ
ส่วนโค้ชเชียงใหม่ เอฟ ซี ไม่ได้เดินทางมาแถลงข่าวหลังจบการแข่งขันอ้างว่าไม่ต้องการแถลงข่าวซึ่งเป็นการผิดมารยาทและระเบียบของ ที พี แอล ที่ต้องมาแถลงข่าวทำให้ต้องยกเลิกไป
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง